สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ โอ้ตัดผมมาใหม่นะครับพี่น้อง ก็ เป็นคลิปแรกของวันนี้นะครับผม นะก็วันนี้ ว่าจะไป ดำนานาช่วยทางตรงนี้ นะครับ ก็ รู้สึกว่า มันยังไงไม่รู้นะ เอฟ ซี นะ ตื่นเช้ามานะครับมัน มันเป็นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับพี่น้อง นะแบบว่า มันหายใจไม่ทั่วท้องนะครับพี่น้องหรือว่าตัวเองเหนื่อยหรือเปล่า นะ นะ ตื่นเช้ามาก็ อ้วกแตกอ้วกแตนเลยนะ เอฟ ซี นะก็เลย ตัดสินใจเนาะ นะครับ พักผ่อนนะเอาแรงก่อน นะครับพี่น้อง นะมัน มันหายใจไม่อิ่มนะ เอฟ ซี ก็ ไม่รู้จะ ยังไงเนาะก็พักผ่อนก่อนนะครับ ในวันนี้ ก็โทรไปบอกทางตรงนี้แล้วแหละนะว่า ไม่ได้ไปดำนาช่วยนะครับ เพราะว่า ร่างกายของเราเนาะทุกท่าน มัน มันยังไงไม่รู้นะ เอฟ ซี เนาะมันบอกไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวพัก พักผ่อนก่อน นะครับ นะส่วนแม่มาต่อยก็ทำความสะอาดนะ ด้านโน้นเนาะเพราะว่า มันรกเนาะ เอฟ ซี นะ เอา เครือฟักทองออกนะ เอฟ ซี นะ ปลูกไว้ก็ น่าจะไม่ได้กินลูก นะครับ รกรุงรังนะเดี๋ยว มัน เป็นยังไงไม่รู้เนาะนะ มันดูไม่สะอาดตา นะก็ทำความสะอาดนะในวันนี้ เป็นเงาเงายังไงไม่รู้นะ เอฟ ซี ทุกท่าน หัวใจก็เต้นแรง นะครับ <coughs> ใจนะนะมันมันคิดอยากจะทำอยู่นะ เอฟ ซี แต่มัน ร่างกายของเราเนาะมัน มันมันไปไม่ได้นะ ก็ไม่อยากจะฝืน นะ เดี๋ยว ดูอาการวันนี้เนาะ นะถ้า ดีขึ้นนะพรุ่งนี้ นะ จะไปช่วยทางตรงนี้นะฮะดำนา นะครับผม <coughs> ตื่นเช้ามานะก็ ตกใจ นะครับ ตกใจ นะ ก็ เข้าไปเข้ามาดูนะยอดผู้ติดตาม ลดลงเฉยเลย นะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไร นะครับพี่น้อง เพราะว่า ช่องของผมนะฮะ อ่ามัน ผมก็บอกพี่น้องแล้วเนาะว่า ช่องของผมนี่ถ่าย ชีวิตตัวเองนะฮะ อ่า <coughs> ไม่มีเรื่องราวอะไรตื่นเต้นนะแล้วก็เป็นช่องที่ ไร้สาระ ไปวันๆนะครับ นะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ๋อยิ่งพูดยิ่งเหนื่อย นะครับ <coughs> นี่นะพี่น้องก็เอาเครือฟักทองออกหมดเลยนะครับ มัน เก็บไว้ก็ น่าจะไม่ได้กินลูกเนาะพัฒนา ตรงนี้นะครับ โอ้ โอ้ใครปลูกเนี่ย ลูกดกจัง นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่า เออปลูกใกล้เกินเนาะปลูกใกล้กันเกิน มันถี่เกินเนาะ นี่ครับ ผักหวานพ่อก็เป็นยังไงบ้าง ดูผักหวานก่อน โอ้ยนี่ครับต้นผักหวาน อู้อู้หมดหมดหมด นะ โอ้นี่ครับ ต้นผักหวาน นะครับพี่น้อง อ่ะ อืม ต้นแค นะครับพี่น้อง นี่ผักของเราก็ ติดเชื้อเลยเนาะ ต้นมะยมเราก็สวยเนาะ นะครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็โอ้ สามชั่วโมงครับ เอฟ ซี ทำการล้างรถเนาะ มันมันล้างยากนะฮะ เอฟ ซี มันเป็นดินเหนียวนะ กว่าจะฉีดพ่นออกเนาะ ก็ใช้เวลา เช้ามาวันนี้ยังไม่ เดินลงไปดูที่นาเลยไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะฮะเพราะว่าปกตินี่ ตื่นเช้ามานี่ผมต้องลงไปที่นา นะครับผม หมาเห็นอะไร สมุนเจออะไร นี่ครับผม ของผมก็รถผมก็ล้างอย่าง สะอาดนะครับพี่น้อง ก็จะล้างได้นะครับผม เรียบร้อยเนาะ ก็ ปิดฤดูกาล นะไถนานะแต่ก็ ยังไม่แน่ใจเนาะว่าจะมีใครมาจ้างเราหรือเปล่า ถ้าจ้างก็ไม่อยากจะไปเท่าไหร่นะ เอฟ ซี มันมันไม่คุ้มนะ ลง ลงนาบ่อยนี่มัน เดี๋ยวสินล้อนะแตกนะ เอฟ ซี อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน นะครับเจอกันใหม่เด้อทุกท่านสวัสดีครับ